สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาไม่ว่าจะเป็นการ์ดงานแต่งนะคะ หรือว่าสติกเกอร์ติดของชำร่วยสายคาดเนาะหรือว่าจะเป็นงานพิมพ์ต่างๆนะคะ งานกล่อง packaging งานทุกชนิดเลยนะคะ ที่เป็นงานพิมพ์ใบปลิวไวนิลทุกอย่างเรารับผลิตเนาะวันนี้ฟางจะพามาดูนะคะ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่มั่นใจยังลังเลอยู่เนาะ มาฟังคลิปนี้เลยค่ะ จะได้ง่ายต่อการตัดสินใจนะ นี่เลยนะคะ วันนี้ฟางจะพามาดูรีวิวส่วนหนึ่งนะคะ ที่ลูกค้าเนาะได้รับจริงนะคะ ว่าจะตรงปกแค่ไหนมาดูกันเลยค่ะ มาที่รีวิวแรกเนาะลูกค้าบอกว่าที่ร้านบริการดีมากเลยค่ะ ได้การ์ดที่ถูกใจเป็นกันเองมากๆด่วนแบบด่วนทันใจ ขอบคุณทุกฝ่ายที่ช่วยเหลือนะคะ ถ้ามีงานเพื่อนจะแนะนำขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวยมากค่ะ ชอบมากทุกอย่างลงตัวดีไปหมดเลยนี่ลูกค้าถ่ายรูปมาให้ด้วยเนาะ สวยมากงานดีนี่นะคะ สวยมากตรงปกส่งจริงแม่ค้าบริการดีค่ะ สั่งเมื่อคืน 14.30 ได้รับแล้วเร็วมากนี่นะคะ มีรูปด้วยนี่ลูกค้าถ่ายรูปมาอวดด้วยนะ นี่นะคะ น่ารักมากแม่ค้าใจดีเป็นกันเองจัดให้ทุกอย่างเลยที่ขอ นี่นะคะรูปนะสำหรับลูกค้าที่ได้รับของจริงนะคะร้านเราจัดส่งจริงนะ ส่วนอันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของสติกเกอร์นะคะ นี่เลยได้ไปสวยๆแบบนี้สีสวยมาก งานพิมพ์คุณภาพออกแบบสวยลายเส้นคมชัดสีสวยกระดาษหนาไม่บาง ของเราได้หนาถึง300 แกรมเลยนะคะ นี่นะ ภาพสวยตรงปกมาก ภาพสวยตรงปกมากนะคะ สวยมากและจะส่งเร็วประทับใจร้านน่ารักประทับใจทุกอย่างดีหมดเลย detail งานเร็ว เนี้ยบถูกและดีคุ้มมากๆนี่นะ อันนี้เป็นเพียงรีวิวส่วนหนึ่งของลูกค้านะคะ ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ไว้วางใจเนาะถ้าเกิดใครกำลังสนใจนะคะ อย่ารอช้า รอช้าไม่ได้แล้วนะคะ นี่งานดีๆ แบบนี้รอไม่ได้นะ จิ้มตรงตะกร้าด้านล่างนี้นะคะ ทักมาได้เลย